ไปกันที่ช่วงต่อไปของเรากันดีกว่าค่ะ กับช่วงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสพฐนะคะ วันนี้ท่านดรเกตทิพย์สุภาวณีค่ะ ท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เสาเพิ่มพูนทวีคูณความรู้สู่ Anywhere Anytime ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามรับชมพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ชมรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐนะคะ วันนี้นะคะเรานำเรื่องราวดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่ได้ส่งเสริมแนวความคิดการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime ซึ่งผ่านกิจกรรมการลงมือทำนอกห้องเรียน และยังสื่อถึงแนวคิดของ Active Learning ที่ต้องมีการคิดลงมือปฏิบัติ แล้วถ่ายทอดออกมาสิ่งเหล่านี้เป็น Soft Power ที่สำคัญที่ร่วมกันกับชุมชน ถือว่าเป็นการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ซึ่งต้องขอบคุณทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 4 แล้วก็นักเรียนได้เรียนรู้กับผู้รู้จริง นั่นก็คือปราชญ์ชาวบ้าน ผ่านศิลปะหัตถกรรม หรือซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญ ที่เราเรียกว่าเบญจรงค์และเป็นของขึ้นชื่อนะคะ ของอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรี สิ่งที่นักเรียนได้รับ นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะ ในกระบวนการที่จะต้องมีการ ออกแบบงานเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งมีขั้นตอนทั้งการลงลวดลาย ไปจนถึงการเคลือบผลิตภัณฑ์ แล้วก็ลงมือทำจริง เพื่อพัฒนาความชำนาญแล้วผ่านการฝึกทักษะการวาดภาพ ลวดลายต่างๆ บนเครื่องปั้นดินเผา เล่าเรื่องราวต่างๆของนักเรียน และก็นำสิ่งเหล่านี้มาผสมผสานทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ของตนเอง ความละเอียดอ่อนในงานศิลป์จะสร้างและบ่มเพาะให้นักเรียนรู้สึกถึงการที่มีความรับผิดชอบ มีสติ และสามารถทำงานได้อย่างมีคุณภาพ เป็นการเสริมทักษะ เป็นการกระตุ้นความสนใจและก็ความหลงใหลในงานที่ทำ สิ่งเหล่านี้จึงเป็นการพัฒนาที่เกิดขึ้นจากที่ปราชญ์ชุมชน จากงานที่เกิดขึ้นในชุมชนนั้นๆ แล้วมีการดำเนินการข้ามเจเนอเรชันเราเห็นเลยว่าการพัฒนาในลักษณะแบบนี้คือเป็นการบ่มเพาะทักษะชีวิตและการทำงานไปด้วยกัน ซึ่งนักเรียนภาคภูมิใจ ปราชญ์ชุมชนมีความสุข แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือซอฟต์พาวเวอร์เหล่านี้ถูกส่งผ่านไปยังนักเรียน ด้วยสิ่งที่นักเรียนรู้สึกถึงการจะนำไปเผยแพร่ต่อไป มันก็สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการและก็ท่านธนุวงศ์จินดาเลขาธิการกพฐ.ที่ต้องการเสริมสร้างความรู้และทักษะเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ผ่านภูมิปัญญาชาวบ้านท้องถิ่นนั้นๆแล้วก็ส่งผ่านไปที่องค์ความรู้ของนักเรียนและเผยแพร่โดยตัวนักเรียนเอง เป็นผลทำให้สิ่งหนึ่งเลยที่นักเรียนถ่ายทอดออกมาตามคลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ชมต่อไป เป็นสิ่งที่นักเรียนมีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีสร้างที่เราเรียกว่า Anywhere Anytime ด้วยตัวนักเรียนเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ
สพป.กาญจนบุรีเขต 4ภูมิใจนำเสนอ เสาเพิ่มพูนทวีคูณความรู้นำสู่ Anywhere Anytime
เฮ้ยพวกเราวันเสาร์นี้เราไปตกเบ็ดกันไหม นี่ข้าได้เบ็ดมาใหม่
โอ้โห สวยมากเลย
ข้าก็ได้ลูกบอลมาเหมือนกัน อย่างแพงเลย
โอ้โห อย่างจ้าบเลย
โอ้ยเราไปไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
ไปเล่นด้วยกันสิ
เราไปไม่ได้หรอก เราต้องไปช่วยพ่อกับแม่ทำเบญจรงค์เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอละขวัญเลยนะ
อ๋อ ที่โรงเรียนหนองสโหนเราสะอาดร่มรื่นดีนะอ้าวเด็กๆกำลังทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมกำลังชวนเพื่อนไปตกปลาในวันเสาร์ครับ
ไปตกปลาในวันเสาร์แสดงว่าเรานี่ตกปลาเก่งสิ
ครับ
ใช่ไหมว่ายน้ำเป็นหรือยัง
เป็นแล้วครับ
เป็นแล้ว
ครับ
ต้องฝากดูแลเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะอันนี้ล่ะ
ครับไม่ว่าจะชวนเพื่อนไปเล่นฟุตบอลครับ
ไปเล่นฟุตบอลเป็นไงการดอกบอลของเรา โอเคหรือเปล่าได้กี่ครั้ง
10 ครั้งครับ
10 ครั้งอ้าวมีใครจะไปไหนต่ออีก
ไปไม่ได้ครับผมต้องช่วยพ่อแม่ทำเบญจรงค์ครับ
อ้าวน้องบีมไปไม่ได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำเบญจรงค์โอ้นี่ สุดยอดเลยนะนี่นะ ต้องช่วยคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระเรื่องนี้สำคัญเลย เรื่องเกี่ยวกับเบญจรงค์นี่ใครพอรู้บ้าง
ไม่เคยรู้เลยครับ
เล่นแต่บอลสิ
ครับ
อันนี้ล่ะ โอ้ยตกเป็ดอย่างเดียวเลยฮะ เอาถ้างั้นคุณครูว่าคุณครูก็สนใจเหมือนกัน เราไปดูบีมเขาทำเบญจรงค์ดีไหม
ดีครับ
ดีนะ เอาเราเอาวันเสาร์นี้นะ
ครับ
เอาวันเสาร์นี้เลยเนาะ
เสาร์
โอเค เดี๋ยววันเสาร์เราเจอกันเลยนะท่านพ่อ
ได้
นะ
ครับ
ท่านพ่อวันชัยด้วย น้องบีม ครับสวัสดีครับ อ้าวน้องบีมว่าจะพา คุณครูมาดูแล้วก็เพื่อนๆได้มาดูเกี่ยวกับเบญจรงค์
ประวัติของเบญจรงค์มีที่มายังไงเหรอครับ
ก็ที่มาก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขา อยากทำคิดค้นขึ้นมา ให้เป็น ลายเบญจรงค์ตอนแรกก็จะเป็นผู้การเขียน เป็นสีดำเอาผู้การเขียนก่อนจะมามีน้ำทอง น้ำทองมีมาทีหลังแล้วก็เอามาทำสีเมื่อก่อนก็จะมีแค่สีเหลืองสีเขียวน้ำเงินแดง สีชมพูแค่นี้คือเบญจรงค์5 สี
จากขาวๆแบบนี้ทำไมถึงเป็นลวดลายสวยๆแบบนี้คะ
จากขาวๆแบบนี้ ตอนแรกก็จะเป็นดินดูดอากาศแล้วก็เอามาปั้น แล้วก็จะไปเคลือบ ให้มันเป็นแบบเนี้ยต้องเอาไปเข้าเตาใหญ่ๆแล้วก็เอามาเป็น เคลือบเอามาเป็นขาวๆแบบนี้แล้วเราก็เอามาทำลวดลายมาวนเส้นมาลงลาย แล้วก็ไปอบ
และแต่ละลายมีชื่อเรียกไหมครับ
มีจ้ะ อันนี้คือลายไทย อันนี้คือลายพิกุลค่ะ และอันนี้คือลายบอลโลกค่ะ แบบนี้ก็จะเรียก ลายดอกกลมค่ะ
และชุดนี้ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ชุดนี้เขียนลวดลายก็วันหนึ่ง ประมาณเกือบวันนะเสร็จชุดแล้วก็ เพ้นสีอีกเอามาเพ้นสีก็วันหนึ่ง
แล้วราคาชุดนี้แพงไหมครับ
ชุดนี้ก็ประมาณ550ค่ะกล่องพร้อมกล่องค่ะ
แล้ว ชิ้นนี้นะครับ
ชิ้นนี้ก็350ค่ะ
350ของกล่องเหมือนกัน
เด็กๆหัดเขียนก่อน
โบสถ์เก่ามิ่งขวัญอีสานภาคกลางชุมทางเกษตรกรรมผ้าทองงามล้ำแหล่งน้ำห้วยเทียนหลวงพ่อเยี่ยมรวมใจงามวิไลเบญจรงค์มั่นคงด้วยน้ำใจ งามวิไลเบญจรงค์ใจความ จากตอนหนึ่งของคำขวัญอำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ได้กล่าวถึงของขึ้นชื่อภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านศิลปหัตถกรรม ในการเขียนลวดลายของเครื่องเบญจรงค์ของชาวบ้านอำเภอเลาขวัญ ซึ่งได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษเป็นเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งผ่านกระบวนการปั้นอบเขียนลวดลายต่างๆ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องใช้และของที่ระลึก เช่น ชุดถ้วยกาแฟ ชุดขันใส่บาตร ชุดถ้วยชาม เป็นต้น และได้รับการสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นนี้มาจนถึงปัจจุบัน
ครับในเช้าวันเสาร์ซึ่งเป็นนโยบายของเขตพื้นที่ในการที่จะ ให้เด็กได้เรียนรู้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา วันนี้ได้มา ได้รับองค์ความรู้ในเรื่องของเบญจรงค์
ยินดี
ก็ขอขอบคุณคุณแม่รู้คุณแม่ของน้องบีมนะ ที่วันนี้ได้เอื้อเฟื้อสถานที่ทั้งสาธิตทั้งอะไรเยอะแยะต่างๆมากมายเลยครับขอบคุณมากนะครับคุณแม่ครับ วันนี้ก็น้องบีมก็ได้ชวนพวกเรามาที่บ้าน แล้วเราก็มาเห็นสิ่งต่างๆ แล้วเราก็ได้ฝึกทำได้เรียนรู้อะไรมากมาย งานเบญจรงค์นี้จะนำไปสู่เรื่องของ Active Learning นะเรื่องของการเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime แล้วก็เรื่องของ Soft Power ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ลูกๆนักเรียนมากเลย โดยเฉพาะบีมนะ ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวั
ครับ
สดีครับ